Jesus.
ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับรายการนกเอี้ยงนิว รายการข่าวสด วันนี้ได้มีเหตุการณ์เกิดสึนามิขึ้น สึนามิหมายถึงคลื่นทะเลขนาดใหญ่ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของพื้นทะเลอย่างรุนแรง เช่น แผ่นดินไหวใต้ทะเล ภูเขาไฟระเบิด หรือดินถล่ม ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของมวลน้ำอย่างฉับพลัน และวันนี้วันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2547 ได้เกิดเหตุการณ์สึนามิเกิดขึ้นที่ภูเก็ต สาเหตุของการเกิดเกิดจากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ 9.1 ถึง 9.3 แมกนิจูด บริเวณนอกชายฝั่งเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย แรงสั่นสะเทือนเป็นแผ่นดินไหวใต้น้ำขนาดใหญ่ทำให้เกิดคลื่นสึนามิรุนแรง แผ่กระจายไปทั่วมหาสมุทรอินเดีย ผลกระทบที่พบในจังหวัดภูเก็ตนะครับ ทำให้ชายฝั่งป่าตอง กะตะ กะรน กมลา เกิดการเสียหาย และทำให้มีผู้เสียชีวิต 5,300 คน และทำให้มีผู้บาดเจ็บและสูญหายเป็นจำนวนมาก เราไปดูภาพเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในภูเก็ตกันครับ
นี่คือภาพแรกที่ปรากฏไปทั่วโลก ถ่ายโดยช่างภาพ NBT ภูเก็ต ความโกลาหลหลังคลื่นยักษ์มัจจุราชถาโถมขึ้นชายฝั่งหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์ครั้งนี้สอนให้เรารู้ว่า ความรู้และการเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ มันช่างน่าเสียใจจริงๆนะครับ ที่เกิดการสูญเสียเยอะขนาดนี้ สิ่งที่เราควรรับมือตอนเกิดสึนามิคือ ฟังสัญญาณเตือนให้ดี และหากมีน้ำทะเลลดลงไป อย่าลงไปจับปลาในทะเลนะครับ ควรรีบหนีขึ้นที่สูง ที่สูง 10 ถึง 20 เมตรขึ้นไป เตือนให้ดีและเตรียมพร้อม หากเกิดการสั่นไหวให้ควรรีบหนีขึ้นไปทันที และติดตามข่าวสดให้ดี หากเกิดสึนามิควรอยู่ที่สูง 10 ถึง 20 เมตรขึ้นไป ไม่ควรอยู่ที่ต่ำและไม่ควรอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ แม้สึนามิเป็นภัยธรรมชาติเราไม่สามารถหยุดยั้งได้ แต่เราสามารถป้องกันไม่ให้เกิดเหตุสูญเสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วควรเรียนรู้การรับมือสึนามิไว้ ขอบคุณครับ